ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าในที่สุดแล้วเจลีกก็ได้แชมป์แล้วนะครับ ในฤดูกาล 2025 นี้ แชมป์นั้นตกเป็นของคาชิมะแอนเลอร์เป็นไปตามคาดนะครับ เพราะว่าคาชิมะแอนเลอร์นั้นเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป2-1 โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นสู้ไม่ได้เลยนะครับ แต่ยังยิงประตูได้มา1ประตูที่สำคัญนั้นเลโอเซล่ากองหน้านั้นระเบิดฟอร์มไป 21 ลูกในฤดูกาลนี้ ซึ่งเลโอเซล่านั้นเคยอยู่มารินอสมาก่อนแล้วก็เป็นเพื่อนกับธีราทรบุญมาทัน ไปอยู่ที่ไหนก็เรียกกันว่ายิงประตูเป็นว่าเล่นเหมือนกัน ส่วนคู่แข่งนั้นคาชิวะเรโซ ชนะมาซิดะเซเวียไป1-0 ก็ตามไม่ทันนะครับ แพ้ไป1คะแนนเท่านั้น ฤดูกาลนี้คาชิมะแอนเลอร์คว้าแชมป์ไปคนที่โดดเด่นที่สุดเนี่ยคงเป็นโทรุโอนิกินี่แหละ ที่ย้ายจากการเป็นโค้ชให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่มาคุมคาชิมะแอนเลอร์ก็คว้าแชมป์เลย แล้วคาชิมะแอนเลอร์เนี่ยห่างไปถึง8ปีที่ไม่ได้แชมป์โทรุโอนิกินั้นสามารถทำได้สำเร็จ เรียกกันว่านักเตะทุกคนนั้นดีใจเป็นอย่างยิ่งถึงกับหลั่งน้ำตาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นได้แชมป์เรียบร้อยแล้วก็ปิดฤดูกาลเจลีก 2025 เตรียมฤดูกาลพิเศษกับฤดูกาลปกติตามแบบสากลในเดือนสิงหาคมนี้เรามาดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ในช่วงนี้ก็คงจะมีการที่จะฟอร์มทีมกันในแต่ละทีมทั้ง J1 J2 J3 ในการที่จะแลกเปลี่ยนนักเตะซื้อนักเตะเข้ามายืมตัว เพราะว่าฤดูกาลหน้านั้นงานหนักเหมือนกันแต่ละทีมนั้นต้องเตรียมทีมกันดีๆ เราทราบกันอยู่ว่ามีข่าวว่ามิเฮโลเปโตวิชนั้นจะกลับมาเป็นโค้ชในเจลีกทีมนั้นก็คือทีมนาโกย่าแกรมปัสนี่แหละที่มีการเจรจามิเฮโลเปโตวิชให้เข้ามาคุมทีม บางที่ก็บอกว่ามีการแต่งตั้งกันเรียบร้อยแล้วแอดมินก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่ายังไม่มีการแต่งตั้งนะครับ แค่เป็นข่าวเท่านั้นในเว็บไซต์ในสื่อต่างๆของนาโกย่าแกรมปัสยังไม่มีการแต่งตั้งมิเฮโลเปโตวิชอดีตโค้ชของซานเฟชเช่ฮิโรชิมาอุระวะเรดเดมอนรวมกระทั่งอดีตโค้ชของคอนซาโดเรซัปโปโรยังไม่ได้มีการแต่งตั้ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นจริงก็รอกันอีกนิดนึงเดี๋ยว Official แล้วเดี๋ยวก็มีการแต่งตั้งถ้าเป็นไปตามข่าวนั้นนะครับ ว่ามิเฮโรเปโตวิชนั้นจะกลับมาเป็นโค้ชที่เจลีกและก็เป็นโค้ชให้กับนาโกย่าแกรมปัสนาโกย่าแกรมปัสนั้นอยู่อันดับที่ 16 โตเกียวเวอร์ดี้อยู่อันดับที่ 17 นอกจากนั้นแล้วก็เป็นโซนตกชั้นไปนะครับ ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมเลยนะครับ พอมีข่าวว่ามิเฮโลเปโตวิชจะมาเป็นโค้ชให้กับนาโกย่าแกรมปัสที่มีการเจรจากำลังจะดึงตัวมาเนี่ย คนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยไม่ใช่ใครเลย เจ้าเก่านี่แหละ ก็คือเจโบชทอย อดีตนักเตะของคอนซาโดเรซัปโปโรแล้วก็ร่วมงานกับมิเฮโลเปโตวิชมา ที่ผ่านมานั้นตั้งแต่ที่เจโบชทอยนั้นออกไปจากคอนซาโดเรซัปโปโรแล้วเนี่ยก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงมิไฮโลเปโตรวิชมาตลอดในการที่เขาเป็นโค้ชอยู่คอนซาโดเรซัปโปโรในการที่คุมทีมต่างๆมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันจุดสำคัญที่เจโบชทอยได้พูดถึงเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวก็คือกองหลังนี่แหละที่เขาบอกว่ามิไฮโลเปโตรวิชไม่เคยปรับปรุงเกมรุกดีแต่กองหลังนี้รั่วเลยเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้คอนซาโดเรซัปโปโรตกไปอยู่ใน J2 เรียกกันว่าเจโบชทอยนั้นวิพากษ์วิจารณ์มานับไม่ถ้วนเลยแล้วครั้งนี้ก็มาต่ออีกหลังจากพอทราบข่าวว่านาโกย่าแกรมปัสจะดึงตัวมิไฮโลเปโตรวิชมาคุมทีมโดยเจโบชทอยบอกว่าความดื้อของมิไฮโลเปโตรวิชก็คือว่าในระบบ 3-4-3 หรือ 3-4-2-1 เนี่ยมันไปไม่ได้แต่มิไฮโลเปโตรวิชก็ยังดื้อที่จะใช้ระบบนี้มาโดยตลอดที่สำคัญก็คือว่ายังยึดติดกับนักเตะที่เขาคิดว่าเป็นนักเตะขวัญใจของเขาอย่างเช่นโคมาอินี่แหละที่ยอมให้คอนซาโดเรซัปโปโรนั้นซื้อมาจากอุระวะเรดไดมอนด์ก็อย่างที่แอดมินบอกว่าตอนหลังนี้เขาก็ดึงชินโซโคโรกิกองหน้าของอุระวะเรดไดมอนด์ที่เคยอยู่กับเขามาอยู่กับซัปโปโร1ฤดูกาลในแบบยืมตัวสุดท้ายแล้วก็กลับไปเรียบร้อยแล้วแต่ผลงานของคอนซาโดเรซัปโปโรก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยหลังๆนี้เพราะว่ามีปัญหาเรื่องกองหลังนี่แหละเจโบสทอยบอกว่าถ้าไม่อยู่นาโกย่าแกรมปัสมาคุมทีมให้นาโกย่าเนี่ยมิไฮโลเปโตรวิชต้องปรับปรุงในเกมรับอย่าให้เป็นแบบตอนที่อยู่คอนซาโดเรซัปโปโรและตัวเองก็วิจารณ์เรื่องนี้มาตลอดแต่ไม่เคยได้รับการที่จะปรับปรุงในเรื่องของกองหลังเรียกว่าเกมรุกดีกองหลังนั้นมีปัญหาเพราะฉะนั้นนาโกย่าแกรมปัสจะต้องมองตรงนี้ด้วยนี่คือสิ่งที่เจโบชทอยได้พูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นต้องมาดูกันต่อไปว่าเอาง่ายๆเอาแค่ว่าให้เขาประกาศก่อนว่ามิไฮโลเปโตรวิชจะคุมทีมนาโกย่าแกรมปัสหรือแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนั่นแหละมันถึงจะเป็นที่แน่นอนตอนนี้ก็ยังแค่เป็นข่าวกันอยู่คอยติดตามกันต่อไปเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงเจลีกแล้วแอดมินก็ต้องพูดถึงนักเตะไทยนี่แหละ ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่ามีนักเตะไทยอยู่4คนที่ไปเล่นเจลีกแล้วประสบความสำเร็จที่จริงน่ะบอกได้เลยว่าไปกันเยอะมากแต่ไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยมีแค่4คนเท่านั้นเริ่มต้นด้วยชนาธิปสงกระสินนี่แหละเป็นผู้บุกเบิกเจลีกในตอนที่นักเตะไทยได้มีโอกาสไปอีกก็ชนาธิปสงกระสินนี่แหละไปเป็นคนแรกหลังจากที่นักเตะสมัยก่อนนั้นเคยไปแต่นานแล้วเมืองทองยูไนเต็ดนั้นส่งไปที่สำคัญก็คือว่าไปแล้วชนาธิปทำผลงานได้ดีอีกด้วยนี่คือสิ่งที่นักเตะไทยประสบความสำเร็จชนาธิปเป็นคนหนึ่งและที่สำคัญก็คือว่า ชนาธิปอยู่ทั้ง2สโมสรคือคอนซาโดเรซัปโปโรแล้วก็ถูกซื้อตัวไปที่คาวาซากิฟรอนตาเล่เรียกกันว่าผลงานในคอนซาโดเรซัปโปโรดีมากอยู่อันดับที่4ได้รองแชมป์ลูวันครับชนาธิปนั้นมีส่วนแน่นอนคนที่2ก็คือธีราทรบุญมาทันนี่แหละต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าแรกๆไปเล่นอยู่ที่วิเซลโกเบก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่แต่ตอนหลังนั้นธีราทรเริ่มปรับได้แล้วก็มีโอกาสได้ลงทั้งตัวจริงตัวสำรองแต่ผลงานยังไม่ได้เด่นอะไรมากมายถือว่าอยู่ตัวแล้ววิเซลโกเบนั้นก็ไม่ได้ต่อสัญญาธีราทรก็กลับเมืองทองคิดว่าคงจะจบแค่นี้แต่กลายเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสติดต่อขอตัวไปเลยนะครับเล่นให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้วทีมนี้ทำให้ธีราทรบุญมาทันนั้นเฉิดฉายขึ้นมามีส่วนที่ทำให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสคว้าแชมป์ที่สำคัญก็คือว่าธีราทรนั้นก็เล่น2สโมสรเหมือนกันคือวิเซลโกเบแล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสคนที่3นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็คือธีรศิลป์แดงดาเพราะว่าไปเล่นกับซันเฟเช่ฮิโรชิมาเกมแรกก็ยิงประตูคอนซาโดเรซัปโปโรได้เลยที่เจอกันและผลงานนั้นก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเพราะว่ายิงประตูในเจลีกได้แอสซิสต์ได้ถือว่าเจลีกนั้นไม่ใช่ยิงกันง่ายๆอย่างที่เราเห็นกันว่าแม่กว่าที่จะฝากกองหลังเข้าไปได้นี้แต่ธีรศิลป์แดงดาทำได้หลังจากนั้นไม่ได้ต่อสัญญากับซันเฟเช่ฮิโรชิมาก็กลับมาที่เมืองทองเหมือนเดิมสุดท้ายแล้วชิมิสึเอชพาวก็ขอตัวไปอีกแบบยืมตัวไป ธีรศิลป์ไปเล่นกับชิมิสึเอชพาวก็ยิงได้เหมือนกันก็ถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรกับธีรศิลป์แดงดาในตำแหน่งกองหน้าเลยเรียกว่าได้เล่น2สโมสรเหมือนกันผลงานได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าอายุนั้นก็เยอะแล้วก็กลับเข้าสู่เมืองทองยูไนเต็ดเหมือนเดิมคนต่อไปก็คือสุภโชคสารชาตินี่แหละที่ได้สัญญาถึง5ปีกับคอนซาโดเรซัปโปโรที่ชนาธิปนั้นปูทางเอาไว้และที่สำคัญสุภโชคสารชาติไม่ได้ทำให้แฟนบอลชาวไทยนั้นผิดหวังเพราะว่าโชว์ผลงานได้ดีในคอนซาโดเรซัปโปโรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2023 นี่แหละที่เรียกกันว่าทั้งยิงทั้งแอสซิสต์โชว์ฟอร์มอย่างเห็นได้ชัดเลยแต่หลังจากนั้นแล้วฟอร์มก็ค่อยๆหายไปแต่ก็ยังถือว่ายังทำผลงานได้ดีจนถึงปัจจุบันนี้ที่สำคัญไม่สามารถที่จะช่วยคอนซาโดเรซัปโปโรอยู่ใน J1 ได้หลังๆสุภโชคสารชาติฟอร์มนั้นหายลงไปนิดนึงก็ถือว่าพอดีตัวอยู่ตัวพอเล่นกับคอนซาโดเรซัปโปโรใน J2 นั้น มิไฮโล เปโตรวิชไม่ได้อยู่แล้วล่ะกลายเป็นโค้ชญี่ปุ่น สุภโชค สารชาตินั้นก็อยู่ตำแหน่งนู้นบ้างตำแหน่งนี้บ้างและผลงานไม่สามารถที่จะยิงประตูได้มากเท่าไหร่ฤดูกาลนี้ก็ยิงได้2ประตูแอสซิสต์ไปแค่3ประตูเท่านั้นถือว่ายังน้อยในตำแหน่งตัวรุกแต่สิ่งที่โชว์ให้เห็นความโดดเด่นของสุภโชค สารชาติก็คือเป็นตัวทำเกมรุกที่ดีคนหนึ่งและเป็นตัวจ่ายบอลที่ดีสำหรับคอนซาโดเรซัปโปโรจนกระทั่งจบฤดูกาลก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าเส้นทางของสุภโชค สารชาติจะเป็นอย่างไรจะมีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงในฤดูกาลนี้หรือไม่แต่สิ่งที่แอดมินจะพูดก็คือว่าทั้ง3คนรุ่นพี่นั้นได้อยู่ถึง2สโมสรนั่นหมายถึงว่าอยู่สโมสรนี้แล้วอีกสโมสรมาขอตัวไปสุภโชค สารชาติจะทำได้แบบนั้นหรือไม่ที่อยู่คอนซาโดเรซัปโปโรแล้วก็จะมีสโมสรอื่นมาขอตัวไปแบบนั้นหรือเปล่ารุ่นพี่3คนทำไว้แล้ว2สโมสรสุภโชค สารชาติจะทำได้หรือไม่น่าลุ้นกันเลยนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าฤดูกาล 2026-2027 นี้เจลีกจะเป็นฤดูกาลที่หนักพอสมควรเพราะว่าจะมีฤดูกาลพิเศษต้นปี 2026 แล้วก็มีการแบ่งกลุ่มแข่งให้เสร็จภายในกำหนดก่อนสิงหาคมและสิงหาคมจะเปิดฤดูกาลปกติตามหลักสากลแข่งข้ามปีไปถึง 2027 เพราะฉะนั้นปี 2026 นี้ฤดูกาลพิเศษฤดูกาลปกติถือว่าเจลีกจะหนักมากเลยสุภโชค สารชาติจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ละทีมนั้นก็ต้องฟอร์มทีมจะต้องฟอร์มนักเตะต่างๆเพราะว่าจะมีการแข่งขันกันทีอาจจะเป็นต้นกลางปลายสัปดาห์แบบนี้เพราะฉะนั้นถือว่าสุภโชค สารชาติจะเจองานหนักแต่ต้องดูว่าจะมีโอกาสอยู่กับคอนซาโดเรซัปโปโรหรือจะต้องย้ายทีมไปอยู่ทีมอื่นและถ้าเกิดย้ายทีมเนี่ยขอให้เป็นย้ายไปอยู่ใน J1 อย่าย้ายไปอยู่ใน J2 เลยถ้าย้ายอยู่ใน J2 ก็อยู่ที่คอนซาโดเรซัปโปโรนี่แหละยังไงก็ได้ลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่าจับตากับสุภโชค สารชาติกับฤดูกาล 2026 นี้จะอยู่หรือจะย้ายกับคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับ